ขอ ถวายความเคารพ พระเดชพระคุณ พระเถรานุเถระทั้งหลาย มีพระเดชพระคุณ หลวงตา พระวิเทศธรรมรังสี ซึ่งพวกเราทั้งหลายได้มาแสดงออกซึ่งความ เคารพรักใน หลวงตาในวันนี้ แล้วก็ พระเดชพระคุณ อธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่ง มีความเกี่ยวข้องกับพวกเราในฐานะที่เป็นพระธรรมทูตทั่วโลกอย่างใกล้ชิด แล้วก็พระเถรานุเถระทุกรูปรวมทั้ง ขอแสดงความเคารพนับถือ ในพระธรรมทูต ที่มีพรรษาแก่กว่าก็ตามหรือมีพรรษาอ่อนกว่าก็ตาม แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายที่ ได้มาร่วม ในการฟังในการสนับสนุน ด้วยวิธีการต่างๆสำหรับ ใน การที่ ได้มานำเสนอในวันนี้ ก็จะนำเสนอในนามของ สมัชชาสงฆ์ไทย เพราะเหตุว่า สมัชชาสงฆ์ไทยนั้นเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งในสหรัฐอเมริกาก็ได้ดำเนินการมา ปีนี้ก็เป็นปีที่ 33 โดยได้ก่อตั้งขึ้นตามกฎหมายของรัฐโคโลราโด เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 1976 ในสมัยนั้นได้มีการรวมตัวของพระสงฆ์ แค่5 วัดเท่านั้น แล้วว่าตามที่จริงนี่ก็เป็นความ ชาญฉลาด เป็นการมองการไกลของพระเถระในสมัยนั้น ซึ่งก็เป็นผลเกื้อกูล มาอย่างพวกเรา ซึ่งได้มาทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระศาสนา ในครั้งนี้ สำหรับวัตถุประสงค์ของ การก่อตั้ง สมัชชาสงฆ์ไทยแห่งสหรัฐอเมริกานั้น ก็มีเพื่อวางนโยบายส่งเสริมสนับสนุน แก้ไขปรับปรุงเกี่ยวกับการปฏิบัติภารกิจของพระสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา